สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันเตยนะคะ
เข้าไปเล่นเข้าไปเล่นเฮ้ยเตย เข้าไปเล่นเข้าไปเล่นแล้ว
คืนสองแต่ขอโทษด้วยว่าขออภัยว่า ไม่เล่นคืนหนึ่งให้ทุกท่านดูนะคะ ก็ ก็ลุยกันเลยดีกว่า โอ้ยเดี๋ยว แต่จะไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะไอพีมันใส่เสียงอยู่
ฮัลโหลกันอ้าวอ้าว
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เตยเอาดีๆนี่คือภารกิจนะ
เออวันนี้อยู่คืนสองไหนสอง จะเอ๋เมื่อกี้มันห้ามบอกตอนจบนะ มันน่ากลัวว่ะ แต่เล่นครั้งเดียวนะขออภัยด้วย เดี๋ยวปะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นจะปล่อยไว้สักพักหนึ่งก่อน
เออ เฮ้ยลาน
รู้แล้ว
เฮ้ยพี่เตยเอาตัวตลกมานะ ไขลานไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
ยังไงอ่ะ
ห้ามไขลานไปเรื่อยๆไม่งั้นตัวตลกจะออกมา
ยังไงวะ รู้ได้ไง
ก็หนูเคยทำแล้วอ่ะ ก็ต้องรู้อยู่แล้วอะพี่เตย
แปลกนะทำไมพี่รู้
ก็หนูเคยทำเนี่ยพี่เตยหนูก็ต้องรู้อยู่แล้ว เอาวังตีหนึ่งแมงโก้ออกแล้วพี่เตย
โอ้ก็เสียวๆมันอยู่อ่ะ โอ้ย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  โอ้ย ตายกระต่ายไม่อยู่ห้องสี่ป่ะ
ห้องสาม
อ๋อห้องสาม แมงโก้อ่ะ
ห้องห้องลาน
ไม่ใช่แมงโก้อ่ะ
เออว่ะที่จริงตีหนึ่งออกไม่ใช่เหรอ
เห็นไหมก็ตีสองนะโอ้โหแมงโก้อยู่นี่อย่าไปที่จะบันยุมบอยอย่าอย่าอย่าขอร้องขอร้อง
เอาอย่ากล้องมาถ่ายหน้ากากหน่อยไหม
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่กันใช่ใช่ใช่ ใช่ มา ถ่ายรูปกันเหรอ อังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยพี่เตยไขลาน
ตกใจหน้าไอ้กระต่ายจะได้ตัวใครไม่รู้โอ้ย โอ้ยตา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 ยอย่านะอย่าหายนะ หมีล่ะหมีล่ะหมีแม่โจ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมีมันหายไปไหนไม่ได้ลองออกจากกล้องไปดูก่อนเลย
โอ้ยนี่ ไฟฉายเปิดไม่ติด โอ้ย
ไฟดับเหรอ
ไฟฉายเปิดไม่ติด ติดดีแล้วแล้วก็ถ่ายต่อแล้ว เฮ้ยไฟฉายเปิดไม่ติด แล้วอันนี้ หายดีไหม
ลาน พี่เตยลาน
รู้แล้ว เจ๊เอ๋เฮ้ยผู้ชายเปิดไม่ติด อืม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  อืม
มองอะไรไม่เห็นเลย
ไปดู
ไขลาน
อย่าเพิ่งไขไอหมีมันอยู่นี่ เปิดเตะเปิดไม่ติด
ยันเตือน
ไปยังวะ เจ๊ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมโอเคจะได้ไขต่อ โอ้
เสียวอะ
ไขก่อนต่อไป
เฮ้ยเมื่อกี้นี่เห็นไอหมีผ่านเดินผ่านไป เอาจริงๆ
ที่
ไอฟอสซี่
ฮอตที่อีกแล้ว
ไปหมดคลิป
บ๊ายบายสี่นาทีแล้วบ๊ายบายตาย game over แล้วอ่ะ
ไปเอาลงคลิปกัน
เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อให้เดินได้ด้วยเดินเล่นเลยอย่างนี้พี่ถ่ายต่อลูก อ้าวตัวตลกนี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย ถ่ายต่อลูก พี่ถ่ายต่อดิ ตัวตลกนี่ใครวะเด็กเหรอช่างมัน
สปริงแท็บ
เด็ก วิญญาณเด็กที่โดนฆ่า ตัวตลกอยู่นี่เหรอ
ได้ยินใครบอกพูดว่าปีศาจปีศาจ
โอ้ ไปผมด้วย ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ ขอจบคลิปก่อนไม่ไหวแล้ว ไปเอาลงคลิปบ๊ายบาย
ตาย